การกายบริหารเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของข้อต่อกระดูกสันหลังเนี่ยก็ยังสามารถจะทำได้มากกว่าที่เคยแนะนำไปแล้วนะครับ โดยที่ว่าสามารถทำให้ยากขึ้นได้นะครับ ถ้าหากว่าทำในท่าแรกได้แล้วเนี่ยก็มาลองดูท่านี้กันว่าทำยังไงต่อไปนะครับ เริ่มต้นด้วยการทำในท่านอนนะครับนอนหงายชันเข่าเหมือนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วเริ่มต้นด้วยการเอามือวางบนหน้าท้องเหมือนกันกับท่าที่แล้วนะครับ เมื่อเขม่วหน้าท้องเข้าผ่อนหายใจออกแล้วเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องชั้นลึกได้นะครับเกร็งกล้ามเนื้อได้ถูกต้องตามที่เคยฝึกกันมาแล้วเนี่ยก็ให้เกร็งกล้ามเนื้อค้างไว้ ในระหว่างนั้น พอเกร็งกล้ามเนื้อค้างไว้แล้วเนี่ยให้ค่อยๆเหยียดขาออกนะครับหนึ่งข้างเหยียดออกลากไปกับเตียงเรื่อยๆวางลง แล้วค่อยๆเลื่อนเข่ากับเลื่อนขากลับมาเข้าที่เก่า นะครับแล้วก็ค่อยผ่อนคลายกล้ามเนื้อสิ่งสำคัญก็คือต้องเกร็งกล้ามเนื้อให้ได้ก่อนแล้วก็เริ่มเหยียดขาออกวางลง แล้วก็ขยับขากลับเข้าที่เก่า แล้วจึงจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อทำแบบนี้นับเป็นหนึ่งครั้งทำให้ได้สามสิบครั้งต่อวัน การจะทำแบบนี้ได้หมายความว่าจะต้องฝึกเกร็งกล้ามเนื้อได้ถูกต้องแล้วระหว่างทำต้องไม่มีอาการปวดวิธีตรวจสอบนะครับอย่างง่ายก็คือว่าอาจจะใช้มือเนี่ย สอดลงไปนะครับใต้หลัง สอดลงไปใต้หลังสอดลงไปเล็กน้อยพอนะฮะไม่ต้องมากเพราะหลังจะแอน แล้วลองลองเกร็งกล้ามเนื้อหลังจากเกร็งกล้ามเนื้อพยายามเหยียดขางอขาดูนะครับดีครับกลับมาครับ ถ้าหากว่าตรงเชิงกรานนี้นะครับไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่พบไม่รู้สึกว่ามีแรงกดลงไปที่มือมากกว่าปกติก็แสดงว่าบริหารได้ถูกต้อง อย่างตัวอย่างที่ทำนี่ถือว่าเพอร์เฟกต์แล้วขอบคุณมากครับ